ว้าย อ่า อุ้ยต้องนั่งด้วยนะคะในนี้ก็คือเราจะมีอุปกรณ์เป็นแบบไอ้เต้ากระต่ายเหรอ กระต่ายกับหมี
กระต่ายกับ
แล้วก็มีเข็มกลัด
น่ารักจัง
เออ แล้วอันนี้จะติดได้ยังไง มันไม่มีหมุด นี่กับเสื้อเหรอ โอ้ยน่ารักมาก
เราสตาร์ทเลยนะ
อะไรสตาร์ทอะไร
เราสตาร์ททำเลยนะ
สตาร์ททำเลยจากคนดี แล้วก็มีแบบว่าอุปกรณ์เป็นสีๆอย่างนี้ ให้เขาได้ทำการศิลปะวันนี้ เพราะว่ามีคืออยู่ในห้องผ่าตัดเยอะ แล้วก็แบบอยู่ในโรงพยาบาลชีวิตเครียด วันนี้เราก็อยากให้มีมาแบบว่าผ่อนคลาย
โอเค
เออ ไม่รู้ว่าจะช่วยได้เท่าดาวินซีหรือเปล่า แต่ก็
อุ๊ย อุ๊ย
อยากจะให้ผ่อนคลาย
อ่ะเดี๋ยวขอพูดหน่อย
อะไร
เออ
ยังไง
อีกอะ
เธอมีใครเคยไปมาก่อนไหมในห้องนี้
เอออ่ะคุยละ
เออ
มีใครเคยไปนิทรรศการไหมคะ
จะบอกว่ามันมีราคาแบบไปคนเดียวไปเป็นคู่แล้วก็แบบ VIP ด้วยเออ
อ๋อไปเป็นคู่ ไปเป็นคู
ไปคนเดียวเป็นไง ไปคนเดี่ยวเป็นไง
ไม่รู้ไปเป็นคู่มา
อุ๊ย อุ๊ย เขามีคู่อ่ะ
ใช่สิ วันนี้ก็งานคนเดียวค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เนาะ
ขิงอ่ะขิงตลอด
แล้วงานเรา VIP เป็นยังไง
คือ VIP เหรอ
อ่าเปิดไมค์นิดนึง
คือ VIP มันจะแบบว่าเขาจะให้เป็นของที่ระลึกแบบว่าประจำงานก็จะได้เหมือนแบบสมุดหนังอะครับ
อ่า
เป็น สมุดหนังคืออะไรอ๋อเป็นหนังอะ
เป็น letter เหรอ
กระเป๋าหนังเป็นกระเป๋าหนังแล้วก็มีแบบโน้ตบุ๊กมีแบบของแบบเป็นกิมมิกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่น่ารักมาก
เป็นกระเป๋า อ่า อืม แล้วเป็นคู่ได้อะไรมา
อะไรนะ
เป็นที่ไปเป็นคู่มาได้อะไรมา
ได้แบบถ้าไปสองคนจะได้ราคาพิเศษไง
โอ้ย
เออ ใช่
แล้วลูกปั้นโมนาลิซามันยังไงอะคะ
อ่ะพูดเลยละกัน
เออ เอางี้เราเป็นช่วง talk ดีไหมคะเราไม่ต้อง DIY
อ่ะช่วงทอล์กช่วงทอล์กช่วงทอล์กผสม
ละเออ
DIY
มาสิเดี๋ยวฉันถือไมค์ให้มาแล้วเธอพูดไป
คือเมื่อ โอเค คือเมื่อวานอ่ะ
ค่ะ
คือไป
เธอทำอะไรหลายอย่างได้พร้อมกันไหม
นัด เอาจะได้เป็น multi talent
โอเค เธอเป็น multi-talent มาเริ่ม
โอเค
เมื่อวานเธอทำอะไรนะ
ก็คือเมื่อวานใช่ปะเราอ่ะเรา
อืม
คือชวนพี่เอิร์ธไปแล้วแหละว่าแบบเอออยากไปดูอันนี้แล้วเขาก็แบบเออเขาจะไปด้วยเพราะเขาจะไปทำธุระธนาคารด้วย
อืม
เออแล้วระหว่างนั้นน่ะเขาตอนเย็นเขามีงานใช่ไหมเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปแวะซื้อเสื้อ เราก็เลยแบบพาเขาไปซื้อเสื้อใช่ไหมแต่พอเขาไปซื้อเสื้อใช่ปะเราไปเจอเสื้อตัวหนึ่งแล้วเราอยากได้มาก
อุ๊ย
เออ
เออแล้วก็บอกเออสวยดีอะไรอะแบบแต่ช่วงนี้เราเป็นคนประหยัดไง
ค่ะ
อ่ะ
เออ
ไม่แกเราเมื่อกี้มันเกี่ยวอะไรกับบัตรคู่
เขา เออแกฟังก่อนเด้
ไม่
อ๋อโอเค
<laughs> คือเรื่อง
เสื้อนั้นอาจจะขายในนิทรรศการดาวินซี
เออ story มันยาว
อ่ะฟังฟังขอฟังค่ะ
อ๋อโอเค ทุกคนเรามีเวลายาวๆกันใช่ไหมคะโอเค
ฟังค่ะ
อันนี้คือเพิ่งตอนออกจากบ้านเท่านั้นเอง ยังไม่ถึงที่นั่นเลย
ใช่แล้วเราก็เลยบอกว่าเราอยากได้เสื้อตัวนึงแต่ว่าเราไม่ได้
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกเอ้ยหยิบมาเลยเดี๋ยวเขาจ่ายให้
อืม อุ๊ย
อุ๊ย
อุ้ย เธอแล้วเสื้อมันตัวละ5,000กว่า
อุ๊ย ป่ามาก
เออเขาก็บอกเออเดี๋ยวเขาจ่ายให้แล้วก็ คุ้ม
แล้วจังหวะนั้นเธอหยิบเลย
หยิบเลย
เอ้ย
<laughs> ไม่นะไม่ได้หยิบเลยแบบว่าตัวเนี้ยคืออยากได้อยู่แล้วกำลังดูอยู่ว่าจะหยิบไหมเออบอกว่าเออเดี๋ยวหยิบมาเลยเดี๋ยวจ่ายให้
อ่า เฮ้ย
นี่ เราก็เลยหยิบไปตัวหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแล้วเราก็ไปถึงงานใช่ไหม
อ่า
เราก็เลยแบบเอ้ยก่อนไปถึงงานแล้วก็คุยกันแล้วแบบเราก็แบบเฮ้ยเสื้อตัวละ5,000กว่าเลยแบบเกรงใจอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเลี้ยงข้าว
อืม อ่า
เดี๋ยวเลี้ยงข้าวเดี๋ยวเลี้ยงข้าวแล้วเราก็ กินกันไปประมาณแบบ1,000อะไรเงี้ย
เออ
แล้วทีนี้ก็แบบ เออ เราก็หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วเราก็ไปที่งานค่าตั๋วสองคนประมาณแบบ2,000มั้ง
อ่า
เราก็เลยแบบเออเดี๋ยวจ่ายให้เขาซื้อเสื้อให้เราตั้ง5,000เธอ
เอ อ บวกลบแล้วแล้วยังคุ้มอยู่เออ
บอกแล้วเรายังคุ้มอยู่เรายังได้กำไร 2,000อยู่
ค่ะ
จังหวะนั้นแล้วก็เออได้กำไร2,000ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้วตอนแรกอะไรเงี้ยแล้วจนออกมา อุ้ยอยากได้ของที่ระลึกเนาะเอิร์ธ
ใครพูดใครพูดเธอพูดเหรอ
เอิร์ธพูด
เออเอาแล้วของที่ระลึกน่าจะแพงแล้วตอนนี้น่าจะทำใจละ
แล้วก็ได้ไม่เป็นไรเราก็แบบเออเขาอุตส่าห์ซื้อให้เราไง
อ่า เออ
เออบอกอยากได้เสื้อโอเคเออเอาเลยเอาเลยเสื้อสองตัว
อ่า
ก็ประมาณพันกว่าๆก็อุ้ยยังไงก็ได้กำไรอีกพัน
อ่า เอ้ยยังได้กำไรอยู่ได้กำไรครึ่งหนึ่ง 2,500
ได้พันหนึ่งได้กำไรอีกพันหนึ่งอีกพันหนึ่ง
เออ
เออสรุปตอนนี้เราจ่ายไปประมาณแบบ3,000ละเอ้ย 4,000ละเอ้ยได้กำไรอีกพันหนึ่ง
3,000 เฮ้ย ยังได้กำไรเออ
ยังได้กำไรอยู่ สักแป๊บหนึ่งที
อุ้ยทำไมวันนี้ยาวนานจังเลยวันนี้ไม่จบสักที
<laughs> ทีไปหยิบตุ๊กตาโมนาลิซามา
อ่า
อ่า
มูลค่า เอา
1,900
ขาดทุนแล้วขาดทุนแล้วแล้วไง
เราก็ซื้อให้
เออแต่เราก็ต้องซื้อให
เออเราก็ซื้อ้ให้เขามาเป็นเพื่อนเราไง
ใช่ไหมเออเขาอุตส่าห์แบบว่าเว้นว่างในวันที่เขาต้องแบบไปทำธุระธนาคารมาเพื่อเรา
ใช่ เออเออ
เออ
อืม
จริงๆแล้วดีเออเขาคิดในใจเหมือนกันว่าเออจะทำยังไงดีถ้าสมมติจะซื้อ5,000นี้ให้มิก
ว่า
เขาก็วางแผนแล้วเหมือนกัน จริงๆแล้วนี่ถ้าสมมติว่าเราจะได้ไปสัมภาษณ์เขาเขาอาจจะวางแผนแล้ว
แล้วความฮาคืออะไรรู้ปะ
อืม
แล้วตอนกลับก็แวะซื้อขนมกินอย่างเงี้ยแล้วมีก็ไปซื้อน้ำเออก็ซื้อขนมใช่ไหมแล้วมีก็ไปซื้อน้ำให้เอิร์ธแล้วทีเนี้ยเอิร์ธมันก็ซื้อขนมมาแล้วก็แยกย้ายกันแล้วตอนขับรถมีขับรถมาได้สักพักหนึ่งเอิร์ธก็ส่งไลน์มา ซื้อขนมมาให้
เออเฮ้ย
ไม่ได้ให้กู
<laughs>
ลืมลืม
เออ
ลืม อดกิน
อด
ขนมเลย
เอา
ต้องไปเอาที่บ้านหรือเปล่าคะต้องไปเอาที่บ้านพี่เอิร์ธหรือเปล่า
อ่าคำถามจากทางบ้านค่ะได้ไปเอาที่บ้านหรือเปล่าคะ
อะไรฮะ ผมว่าน่าจะกินไปแล้วฮะ
อ้าวจบเลย
มันคือขนมอะไรอ่ะเธอที่มันบ้าบิ่นเหรอ
อ่าสีดำดำสีน้ำตาล
เออใช่เออ สี มีมะพร้าวอ่ะ
มี
บ้า
เออ
มะพร้าวเออบ้าบิ่น
บิ่นบ้าบิ่น
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเป็น
ใช่
story one day with เอิร์ธมิก
ว่า เออหนึ่งวันพันเรื่องปะ
เออ หนึ่งวันพันเรื่องจริงๆแล้วจบอย่างแล้วสรุปสุดท้ายเธอได้
อ่ะ
เนี่ยเรื่องนิทรรศการคือจบแค่นั้นเลยไม่ได้มีความพิ่เศษอะไรหลังจากนั้น
อะไร ใช ก็ ไม่เออ
เออ
เนี่ย
เอ๊ะ
เห็นไหมล่ะ
ก็ถือว่า
เหมือน
เห็นไหมล่ะ
ก็ได้
มี
เราจะต้อง
ไปพัก
อะไรเหมือนมีอะไร
รีบพูดตอน
อะไรนะ
เปล่าค่ะเปล่า
นางเขียนนางจะได้แบบเอ
แต่
เปล่า
อไม่รู้จะบอกอะไร
ว่าเราก็ได้ไปพักผ่อนไง
ค่ะ
อ่า
เออเราได้ไปดูแบบ ศิลปะเออเธอจริงๆแนะนำนะถ้าแบบใครมีโอกาสอะไรเงี้ย
อื มดีค่ะลูกดีค่ะลูก
ใช่ไหมเราแต่ถ้าไปคนเดียวก็จะเหงาหน่อยนะคะเอออันนี้เป็น
ก็ไปคนเดียวได้แต่ว่าจะไม่ได้รูป <laughs> เปล่า
ฝากเพื่อนข้างๆได้ไหมใครที่แบบเดินมาแบบ
ไม่ไม่รู้ ไม่เราก็ไปแบบเกรงใจมันแบบว่าเขาอาจจะแบบ เสพศิลป์อยู่เออ
เราก็ไม่กล้าที่จะแบบเรียกคนอื่นเพราะ
ใช่ไม่กล้าไปกวนเขา
อุ๊ยคุณมีคุณวาดรูปสวยมาก
ใช่ไหมฮะ
เธอเอาจริงๆอันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเขามีการไล่สีนะคะ เป็นดอกไม้
ใครสอนมาเหรอคะ
เออ
อุ้ย
เออ
เออ
สาววายสาววาย สาววาย
ช็อต feel สาววาย
แกสาววายใครสอนมาคะคำถามจากทางบ้านนะคะเดี๋ยวใครมีคำถามรบกวนตะโกนขึ้นมาเออ
โอเค
ใครสอนมาหรือเปล่านะศิลปะอันเนี้ยทำไมวาดสวยจังเลย
อ่า ก็เราก็พอวาดได้อยู่อย่างเงี้ยเออ
เออ เพราะว่าตอนมิกแบบอยู่ประถมมิกก็ได้ศิลปะเกรดสี่
อืม
ไม่
ศิลปะวิทยาง่ายนะแก
<laughs> เออทำไม่ได้อะกับสุขาภาระอะไรเงี้ย
สุขภาระแกก็ไม่ได้เกรดสี่หรอ
ใช่
แกทำไมอยู่มาเรื่องนี้ได้เนาะ
เออ
ไปคุยถึงเรื่องสุขภาระกันแล้วด้วย
เออ อ่ะทุกคนมีใครได้สุขาภาระเกรดสี่ตลอดปะ
ทุกคนต้องได้สี่เนาะคะใช่ไหมคะเราวิชาแนะแนวมิกได้สี่ไหม
หรอ เฮ้ยเขาไม่มีเก็บเกรด
เออไม่มี
แบบว่าเขาไม่ได้คิดเป็นเกรดอะครับ
ค่ะ
เออ
เราคิดเป็นอะไรผ่านกับไม่ผ่าน
เออใช่ผ่านกับไม่ผ่านใช่
อ่าค่ะ สหภาพวิทยาคมค่ะ
โอเค
เออ
เฮ้ยใกล้เสร็จแล้วนะทุกคนใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนิดเดียว
เธอทีมงานบอกว่าเวลาเราผ่านไปเร็วมากเราอาจต้องเร่งมือคุณมิ
โอเคเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
กซิล
นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ยสวยมาก
เออขออีกนิดนึงก็จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ได้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะเขาวาดเป็นรูปดอกไม้ อุ๊ยอยากให้พี่ๆทุกคนได้เห็นจังเลย เธอเก่งเนาะทำไมเธอถึงไล่สีแบบสวยจัง ทราบ นะ
<laughs> เฮ้ยอ่ะเราพูดคำนี้บ่อยแล้ว
คะ เธอแต่ว่าอันเนี้ยคืออันที่เธอตั้งใจอะแล้วพออันนี้เป็นอันที่เธอรีบอะมันเบี้ยวๆนิดนึง
เราตั้งใจทุกอันตั้งใจทุกอันแต่ว่าเมื่อกี้มันแบบจัง
ทำไมเธอผิดสีสีนี้ค่ะคนดี
เออจังหวะมันไม่ได้อ่ะ
จังหวะมันไม่ได้แล้วเธอเอียงตัวมาทำอะไร
ใช่ เนี่ยมันแบบจังหวะมันยังไม่ได้
อ่า ค่ะ
อ่า
นะคะเป็นการเอียงไปทั้งตัวเลยนะคะ
เออ
อุ้ยสวยมากเฉลยยัง
ยัง
มีขอวาดใบไม้ด้วย
อยากเห็นแล้วว่า
อันไม่
ถึงว่าเอียงตัว เก่งขนาดนี้เวลาถ่ายรูปมันก็แบบ
เออ เวลาที่เธอถ่ายรูปภาพที่เธอหันหลังเธอนึกอะไรอยู่ ที่เธอทำแบบนี้
เอ้ยก็เราเห็นเขาไปถ่ายรูปมันก็
เธอนึกอะไรเธอนึกอะไร
feel นั้นไงเราก็เลยแบบอยากได้รูปแบบนั้นบ้างอะไรอย่างงี้
อ๋อ อ่า
ใช่
ตากล้องเก่งเนาะ
ไอ้ตากล้องถ่ายได้หนึ่งรูปเลยไหมคะหนึ่งรูปแล้วลงเลยไหมหรือว่า100รูปแล้วลงหนึ่งรูป
จ้า อะไรนะ 100รูป ไม่แต่ว่ามันก็จะมีแบบfeel
ถ่าย 121
ที่เราชอบอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
รู้ใจเนาะอาจจะไม่ต้องบีบกันเยอะ จริงๆ ถ้าไม่มีสีเขียวเมื่อกี้สวยละ
ใช่
แกสีเขียวเราไม่เปื้อนเลยอ่ะ แกยอมแพ้ไหมแกยอมแพ้แกยอมแพ้แกยอมแพ้แกเอาสีนี้สีน้ำตาลไปสีน้ำตาลไปจบ
โอเคโอเคโอเค
เออ
หรอเสียงซ่าหนอ
โอ้ย โอ้ยสวยมากเป็นก้านกิ่งก้านนะคะคุณพี่ เอ้ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ เขานอกจากเขาเป็นคุณหมอแล้วเนี่ย เขายังเก่งศิลปะด้วย
เก่งทุกด้าน
อุ้ยเก่งทุกด้านเลยอ่ะ ภูมิใจในตัวแกอะ อะไรแกแกอย่าเบะดิฉันภูมิใจในตัวแก
โอเค
เรารู้จักกันมาแล้วนานเราเออแบบ วันเนี้ย
อ่า
น้องมิกเขาทำได้แล้วอ่ะ
นี่เสร็จแล้ว
เขาวาดลากนะคะ เขาไม่ได้ลากวาดกิ่ง เห็นไหม เธอดอกไม้สวยมาก แล้วจะบอกว่าอันเนี้ยคืออันที่เขาวาดอันแรกมาเลยตั้งใจ และอันนี้คืออันวาดอันสุดท้ายค่ะอันไหน อันนี้อันสุดท้ายเนาะ อุ้ยน้องมีเซ็นชื่อให้ด้วยได้ไหมเผื่อพี่ๆเขาอยากได้ลายเซ็นเรา อุ้ย เอาละสีดำไหมสีดำไหม สวยเนาะคุณพี่บอกแล้ว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อต้องภูมิใจในตัวเขานะคะ
น้องไม่เก่งมากๆเลยอ่ะ
อุ้ย นี่ไง by Mixil เป็นเหมือนแบบดาวินดาวินไอ อยากได้ไหมคะ เอาอย่างนี้ ถ้าคุณพี่ทุกคนอยากได้ คุณพี่จะต้องทายใจคุณมิกให้ถูกต้อง เออ บอกเลยว่าคำถามยากมาก
คำถามยากนะคำถามยาก
ยากแบบเราไม่รู้คำตอบมีแค่เขาคนเดียวที่รู้คำตอบ ได้ไหมคะคุณพี่
ได้ไหม
ได้ <laughs> ไม่ถามใครได้ไหม
inter fan
ได้ไหม inter fan เดี๋ยวเราจะ speak English
โอเค
นะคะ speak English ให้ inter fan ทุกๆชาติ everybody โอเค
แอด
เรียบร้อยคุณมิกคะ